ตอนนี้เราอยู่ที่ The Hall นะครับ เวลามีรถตัวใหม่อะเรารู้สึกแบบลุ้นแล้วก็อยากจะลองทดสอบให้รู้ไปเลยว่าแบบมันจะดีไม่ดีเราจะได้บอกต่อได้เนาะ ครับสวัสดีครับโอ้แนะนำตัวหน่อยครับ
อ้าวสวัสดีครับ ครับผมเอ็มนะครับเป็นเซลล์ดูแลภาคเหนืออีสานแล้วก็ตะวันออกครับ
โอ้อ้าวแปลว่าอยู่ภาคผมด้วยดิ
แน่นอนฮะดูแลหมดเลย
<laughs> เอ้ยแล้วแบบนี้มีอะไรโดดเด่นบ้างครับในงานตัวนี้
ในงานก็จะมีรถ ที่จะเปิดตัวใหม่เป็นรุ่นมินิแพนด้า
อ่าเอ้ย
150 ซีซีในงานนี้นะครับแล้วก็อาจจะมีหลายๆตัวที่จะมาโชว์ในงานด้วย
ครับ อ่า
ซึ่งแนะนำถ้าเกิดเป็นกระแสในตอนนี้ไม่แพ้รถ touring แล้วมีแน่นอนครับ
ตอนช่วงเนี้ยรถแบบ touring เนี่ยมันเดินทางง่ายไงใช้งานสะดวกเฮ้ยผม
ใช่ครับ
แอบบอกหน่อยได้ไหม
อุบไปก่อนดีกว่าไปดูในงาน
โอ้ยโอเคโอเคครับงั้นเจอกันในงานครับ
<laughs> ได้ครับสวัสดีครับ
คืออย่างรอบก่อนเราก็ได้ทดสอบในตัวของ RA 401 ไปเนาะในรอบนี้เขาก็แบบมีตัวโฉมที่แบบว่าแต่งมาสำหรับการขับขี่เลยไม่ว่าจะเป็นแบบกล่องข้างแล้วก็สไตล์ที่เป็นแบบผมรู้สึกมันเป็นพวก American cruiser เนาะซึ่งเบาะตำแหน่งนั่งเขาจะเป็นตำแหน่งแบบเดียวแล้วก็มีเบาะเล็กๆให้นิดนึงไอตอนที่เราแบบได้มีโอกาสมา test กับเจ้าตัวนี้ไปใช่ไหมก็รู้สึกว่ามันเป็นรถที่ balance ดี option ครบ แล้วก็รู้สึกสนุกที่ได้ขี่มันนะจริงๆก็อยากจะเก็บไว้สักคันแต่พอดีงบมันไม่ถึงเลยไม่มีสักคันเลยแต่สวยดีครับ ไปเดี๋ยวเราขึ้นไปด้านบนกันโอ้อ่ะครับสวัสดีครับพี่มาร์ค ครับโอ้ดีเลยตอนช่วงนี้ก็โอเคเลยอันนี้เดี๋ยวเราต้องไปทางไหนเหรอครับ อ๋อโอเค ลงทะเบียนตรงไหนครับเนี่ย แป๊บนึงนะ info เหรออันไหนนะอ๋ออันนี้เหรอโอเคครับ ชึบ เรียบร้อย อ๋อมีถุงให้ ขอบคุณครับด้านในเป็นไรอ่ะ อะไรนะ หายแล้ว <laughs> ตายแล้วเก็บแล้ว ไม่ให้ดูหรอกไม่รู้อะไรอ่ะมาเรามาเซลฟี่ด้วยกันดีกว่า คนอื่นเขาเซลฟี่ด้วยโทรศัพท์นี่เราเซลฟี่ด้วย ไม้กันสั่น โอ้ เอ้ยกว้างจัดเลยใช่ไหมอ๋อ เดี๋ยวแบบเบสเข้าไปแล้วเบสถือกันสั่นเดี๋ยวผมถืออันนี้
อ่า เออ ได้
จอยถือไฟโอ้ครบเลยนี่สุดยอด
เขาเอามาเองแล้ว
เลสเลตโอ้เขามีนี่ไงเราหยิบปุ๊บแล้วเราก็หยิบกลับบ้านแล้วก็เอาไว้แบบใช้เองไง
เขาได้ยินนั่นน่ะ
จริงๆเราควรมีไหมอ่ะ
เราก็ควรมีเวลาเรา
ไหนเราต้องควรมีเหรอ
ควรมีนะ
Action วันนี้ครับ วันนี้ มารายงานสภาพอากาศที่จันทบุรี
เบลอ
ฝนเอาเหรอ สแกนตรงนี้ได้เลยเหรอครับ
ใช่
เมื่อกี้เราถ่ายกันเรียบร้อยแล้วนี่เราให้เบสเนี่ยแหละ เบสจัดการทีฮะยังไงบ้างยังไงบ้างเฮ้ยเฮ้ย
งอ
เอ้ยก็เท่เลยขอบคุณครับ
พี่เบสส่งต่อนะ
ได้เลย
นี่เขาส่งงานมาแล้วเขาส่งงานมา อ๋อเขาปริ้นมา <laughs> 3 ใบ โอเค ไฟเขาใหญ่มากเลยอะ
เอาซะหน้าเราขาววอกเลย
คือปกติเราหน้าแบบดำๆอยู่แล้วไงมาอยู่ตรงนี้หน้าใสเลย ขอบคุณครับ โอ้โห อย่างเท่ ขอบคุณนะครับ โอเค ตอนนี้เราก็อยู่ในบรรยากาศการเปิดตัว รถจักรยานยนต์มินิแพนด้า150 ครับ ซึ่งเราได้มีโอกาสจะมาทดสอบแล้ว แต่วันนี้มาเป็นวันเปิดตัว อันนี้คือบรรยากาศที่เราพบเจอครับ โอ้โห คือแบบอยากจะบอกว่า หมอกฟุ้งมาก อันนี้จะเรียกว่าควันเนาะ ควันฟุ้งมาก แล้วก็ บรรยากาศดูคึกคักครับ ก็เจอหลายๆช่องที่คุ้นหน้าคุ้นตากันที่ตอนนี้เขาก
ยนต์ไม่ว่าจะเป็นไซโคลนหลากหลายรุ่น
็ เริ่มเปิดตัวกันแล้ว
รวมถึงมินิร่วมกันไปพร้อมกับผมนะครับ 5 4 3 2 1และนี่คือการเปิดตัวรถมินิแพนด้าอย่างเป็นทางการครับ
เอาล่ะ ได้เวลามา test ในรุ่นของ Panda กันแล้วฮะ ซึ่งรถ Panda เนี่ยผมก็ได้มีโอกาสจะลอง test ในรอบก่อนแล้ว เป็นหนึ่งในรถที่ผมคิดว่าเป็นเอกลักษณ์ในการขับขี่ที่ค่อนข้างจะสนุกครับ มันเหมาะกับมือใหม่เพราะว่าตำแหน่งรถเนี่ยมันต่ำใช่ไหมพอตำแหน่งรถมันต่ำเนี่ยมันส่งผลทำให้ เวลาเราขับขี่เนี่ยได้อย่างมั่นใจมากขึ้นเนี่ยรองเท้าเต็มขาเลยทั้งคู่เลย โอเค อย่างแรก <laughs> เดี๋ยวผมลองทีละคันนะฮะ คันนี้มันมีกระจกไงมันน่ารักไง โอเค มันขี่ไงนะ <laughs> แรงจังเลย โอ้โห อันนี้สลาล่อมเหรอ อย่างนี้ปะเนี่ย ยังไงอะนำหน่อย โอเค เดี๋ยวรอให้เขานำก่อน ขี่ยังไง มันขี่ไปทางไหนอะเดี๋ยวรอพี่เขานำก่อน ขี่อย่างเมื่อกี้นะ ใช่เหรอ โอ้โห มันเป็นรถที่รู้สึกว่าขี่สนุกกันแล้วขับขี่นะ ทดสอบ ABS ครับ โอ้ ABS ใช้งานดีนะ โอ้โห แบบกดปุ๊บติดปั๊บ กดปุ๊บติดปั๊บเลยอะ แต่ว่าเมื่อกี้แบบโอ้ไม่ไหวเว้ย ไป มันขี่ยังไงอะอย่างนี้เหรอ สนุกดีนะเนี่ย รอบนี้เรา ไม่สไลด์เลยอ่ะ <laughs> จริงๆอ่ะที่มันไม่สไลด์เนี่ยเป็นเพราะว่า ระบบความปลอดภัยทั้ง ABS ทั้ง traction อย่างเงี้ยมันเยอะ แล้วแบบว่าพอมันเยอะอย่างเงี้ยเสร็จปุ๊บมันก็รู้สึกว่าแบบเอ้ย คุมง่าย แล้วอย่างฝนตกอย่างเงี้ยมันก็ยังพอเอาอยู่นะ คือมันก็ดีในส่วนของเรื่องการขับขี่แบบ มือใหม่ที่จะมาลองขับขี่เนี่ยคือขนาดผมเนี่ยขี่แบบ ครั้งแรกเวลาจับไปมันก็เพลินๆใช่ไหม แต่พอขี่ไปขี่มาเนี่ยมันชิลมากเลย เพราะตำแหน่งรถที่มันรู้สึกว่าโอ้โหสบายสบายเนาะ เดี๋ยวเราลอง ABS กันบ้างฮะ ABS หลัง โอเคดีค่ะลอง ABS หน้ากันบ้างค่ะ ก็ดี เดี๋ยวรอบนี้เราตรงๆ แบบว่าหมายถึงว่า เวลาเรากดเบรกหนักจึ๊ก แล้วแบบ ABS ทำงานอย่างเงี้ยเดี๋ยวผมลองกดเบรกหน้าอย่างเดียวดูนะ คือหมายถึงว่า ABS เนี่ยมันทำงานจนแบบหน้ามันไม่แถอะ แล้วก็สามารถที่จะคุมรถได้โอ้ยจริงๆโดยส่วนตัว เป็นหนึ่งในรถที่รู้สึกขี่สนุกมากเลยล่ะเพราะว่าหนึ่งด้วยตำแหน่งรถแบบ วึบแล้วตอนนี้มันฝนตกใช่ไหม <laughs> พอแล้ว สนุกอ่ะ จริงๆอยากจะยกล้อเล่นแต่ก็เกรงใจเขาขอบคุณนะครับ โอเคครับก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับกับการเปิดตัวของเจ้า PANDA150 ครับซึ่งเป็นรถจักรยานยนต์แนวมินิไบค์ครับที่โดยสรุปแล้วผมก็ยังคิดว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่เหมาะสมสำหรับการใช้งานในรูปแบบของมือใหม่ใครที่คิดจะมาลองขับขี่รถมีคลัตช์เนี่ยผมคิดว่าตัวนี้เป็นมิตรการขับขี่ไม่ว่าจะเป็น Traction Control ABS รูปโฉมที่เล็กมันทำให้เวลาเรายันเท้าเนี่ยมันยันพื้นได้ค่อนข้างที่จะง่ายเลยทีเดียวครับกับออปชันที่มันมีสำหรับความปลอดภัยได้ครบครันอันนี้ผมคิดว่าน่าจะเป็นอีกส่วนหนึ่งช่วยเพื่อนๆในการประกอบการตัดสินใจเนาะในเรื่องของการเบรกอัตราเร่งรูปโฉมการขับขี่ในเมืองเนี่ยผมคิดว่าไม่ผิดหวังครับโอเคหากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กับช่อง Moto Ride Fun ด้วยนะครับแล้วก็สำหรับคนที่ซื้อรถใน 500 คนแรกนะครับจะได้รับโปรโมชั่นจากราคาเพียงแค่ 72,900 บาทเหลือเพียงแค่ 69,900 บาทครับพร้อมของแถมสุด Exclusive แล้วก็ฟรีทะเบียนพรบแล้วก็ประกันแล้วก็ได้รถที่ปลอดภัยแล้วก็เหมาะสำหรับเพื่อนๆที่กำลังจะขับขี่รถมีคลัตช์ครับ